สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องน้ำนะคะ น้ำนะคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยค่ะรู้จักใช่ไหมคะเพราะนักเรียนต้องใช้ในชีวิตประจำวันกันทุกคนเลยค่ะ เรามาทราบกันนะคะว่าน้ำ เกิดขึ้นได้อย่างไร วัฏจักรของน้ำเป็นอย่างไรนะคะ น้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆนะคะ ในมหาสมุทรในทะเล ในแม่น้ำหรือว่าลำธารตามธรรมชาติต่างๆนะคะ เมื่อโดนแสงแดด น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า จับตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อจับตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะ เด็กๆ มันก็จะไปกระทบกับความเย็น ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็ตกลงมาเป็นฝนค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นเมื่อฝนตกลงมาก็จะลงไปในที่แม่น้ำลำคลองต่างๆ ตามธรรมชาติ ซึ่งวัฏจักรของน้ำแบบนี้ก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ
วัฏจักรของน้ำ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูภาพเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพูดถึงเรื่องประโยชน์ของน้ำนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างเด็กๆลองคิดตามคุณครูไปเลยนะคะ 1. ใช้ดื่มนะคะ ใช้ดื่มใช้กินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชนะคะ ก็ต้องการน้ำในการดำรงชีวิตนะคะ 2. ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ล้างจานซักผ้านะคะ แล้วก็ล้างรถและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ 3. ใช้ในการเกษตรนะคะ อย่างเช่นทำสวนทำไร่ทำนานะคะ 4. ใช้ในการคมนาคมขนส่งนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาพูดเกี่ยวกับโทษของน้ำนะคะ โทษของน้ำส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะคะเด็กๆ เช่น น้ำท่วมนั่นเองค่ะ น้ำท่วมนะคะก็จะเกิดจากการที่ฝนตกลงมาเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เกิดน้ำท่วม หรือบางทีเนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่คนเราเนี่ยตัดไม้ทำลายป่านะคะ เราก็จะไม่มีต้นไม้กั้นน้ำเวลาลงมาจากภูเขาหรือน้ำตกนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำท่วมได้ แล้วก็2ค่ะ นั่นก็คือน้ำเสียนะคะ ที่เกิดจากแม่น้ำลำคลองนั่นก็คือจากฝีมือของมนุษย์เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเราเนี่ยชอบทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ อาจจะทำให้ปลาในน้ำเนี่ยตายได้ค่ะ ฉะนั้นเด็กๆนะคะก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษาปลูกต้นไม้เพื่อไม่ให้น้ำท่วม แล้วก็ไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ควรทิ้งที่ถังขยะค่ะสำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องน้ำต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ